ทรงพระเจริญเพคะ พระมเหสีดูพระสิริโฉมงดงามขึ้นทุกวันเลยนะเพคะ คงเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของป่าหิมพานต์นั่นเองเพคะ
มีธุระอะไรเหรอแม่มณฑา
ไม่มีเพคะ แต่จะมาชื่นชมพระบารมีของพระมเหสีเพคะ
อ้าว แล้วเลิกไปชื่นชมพระบารมีพระมเหสีสร้อยสวรรค์แล้วเหรอเจ้าคะ
กันท่ากันดีนัก อย่าคิดนะว่าคนอย่างแม่มณฑาจะยอมแพ้ ไม่มีวันสัก
อยากให้เธอรู้ว่า ยังมีฉันคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอมา อยากให้เธอรู้ไว้แม้เธอไม่เคยเห็นคุณค่า ฉันสัญญาจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เหตุผลแค่เพียงฉันรักเธอ เออ เก็บมันเอาไว้ บอกใครไม่ได้เลย ก็รู้ทั้งรู้ว่าเธอมีเขาอยู่ทั้งคน ต้องทนฟังถ้อยคำซ้ำๆที่เธอพูดถึงแต่เขา ปั้นหน้าฝืนยิ้ม ทั้งที่ใจเศร้า
พระโอรสอธิเทพมาขอเข้าเฝ้าพระธิดาสุวรัศมีเพคะ
เราคนเดียวเหรอ
เพคะ
เอ๊ะ แปลกจัง
รีบไปเถอะรัศมี เดี๋ยวเจ้าพี่อติเทพจะทรงรอนาน
เดี๋ยวรัศมีมานะ
เก็บมันเอาไว้ บอกใครไม่ได้เลย ก็รู้ทั้งรู้ว่าเธอมีเขาอยู่ทั้งคน ต้องทนฟังถ้อยคำซ้ำๆที่เธอพูดถึงแต่เขา ฝืนยิ้ม ทั้งที่ใจ เศร้า
งูพิษก็ดีกว่ามิตรที่ทรยศ
พี่จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
หายไปไหนมา จงกลกับรัศมีตามหาซะแทบแย่เลย
พี่จ๊ะเอ๋เหรอ ก็หลบไปอยู่คนเดียวนะสิ เพราะว่าพี่จ๊ะเอ๋ทนกับความอยุติธรรมไม่ได้ ฮึมดูสิ ใครต่อใครก็พากันรักใคร่เมตตาเอ็นดูแต่รัศมี แล้วแก้วจงกลน่ะผิดตรงไหนล่ะ ดูสิ ใครๆก็พากันรังเกียจเป็นเพราะว่าแก้วจงกลน่ะเป็นยักษ์อย่างนั้นน่ะเหรอ
พี่จ๊ะเอ๋
จริงๆนะ ยักษ์เนี่ยก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกับมนุษย์ มีทั้งความรู้สึก เศร้า เสียใจ ผิดหวัง สมหวัง และที่สำคัญ เสียใจจากการที่เราอกหัก นี่ พี่เจ้าเอ๋รู้นะ ว่าน้องแก้วจงกลเนี่ยรักใคร แต่ว่าเขาคนนั้นกลับมองไม่เห็นคุณค่าความรักของแก้วจงกลเลยสักนิดเดียว กลับไปมัวแต่รักเออเนาะ
พอที
น้องสุวรรณรัศมีนี่ก็ช่างกระไรเนาะเนาะเนาะโตแล้วโตเป็นสาวก็ยังพยายามทำตัวให้ดูน่ารักไร้เดียงสาเพื่อให้ผู้ชายเนี่ยมันมารุมมาตุ้มหลงรัก แล้วดูทำท่าว่าจะได้ผลด้วยนะได้ผล
เราบอกให้พอไง ถ้าคิดจะใช้วิธีนี้ยุยงเรากับรัศมีให้แตกกันแล้วก็ เราขอบอกเลยนะว่าไม่มีทาง
แหมถ้าน้องแก้วจงกลอยากคิดอย่างนั้นก็ตามใจเถอะนะ แต่พี่เจ้าเอ๋แนะนำด้วยความหวังดี ว่าอยากให้น้องแก้วจงกลเนี่ยลองคิดใหม่ จะได้ไม่ถูกใครเขาหัวเราะเยาะเอาน่ะ
เราไม่อยากฟัง
อะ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 ไม่อยากฟัง พี่เจ้าเอ๋ก็จะไม่พูดอีกแล้วล่ะ แต่พี่เจ้าเอ๋ขอบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่าพี่เจ้าเอ๋เนี่ย หวังดีกับน้องจริงๆ